สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เรา จะมาดูในพระคำของพระเจ้า แล้วก็จะมาเรียนรู้จากพระคำของพระองค์ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีแล้วก็ ที่ จะให้พระคำของพระเจ้านำชีวิตของเรานะครับ จากในพระธรรม สดุดี 121 นะครับ เราจะมาดูด้วยกันในพระธรรมสดุดี 121 นะครับ
ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ
จากพระธรรมตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้หัวเรื่องกับพวกเราที่นี่ก็คือ พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาชีวิตของเรานะครับ พี่น้องครับบทเพลง สดุดีเนี่ยเรารู้จักกันซึ่งเป็นบทเพลง นมัสการหรือว่าเป็นบทเพลงแห่งขึ้นนะครับในตั้งแต่สดุดี 120 ถึง 134 เนี่ย คนอิสราเอลเนี่ยใช้บทเพลง นะครับ ขณะที่จะไปนมัสการในเยรูซาเล็มนะครับในช่วงเทศกาลประจำปีนะครับคนอิสราเอลก็จะไปนมัสการที่ กรุงเยรูซาเล็มในพระวิหารนะครับในข้อที่1เนี่ย คนในพระธรรมของพระเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน นะครับ ข้อที่2ความช่วยเหลือมาจากพระยาเวห์ นะครับ พระเจ้า ทรงเป็น ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก นะครับพี่น้องครับข้อที่3เนี่ย ก็บอกไปก็พระคำของพระเจ้าได้บอกว่าพระองค์ไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไปดูเถิดพระองค์ทรงอารักขา อิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนินทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่านพระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืนพระยาเวห์ทรงอารักขาท่านให้พ้นพยานอันตรายทั้งสิ้น พระองค์ จะทรงอารักขาชีวิตของท่านพระยาเวห์จะทรงอารักขา การออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ เรารู้ว่า ในพระคำของพระเจ้าได้ย้ำให้เราว่าอารักขา นะครับอารักขา พี่น้องครับ หลายครั้งเนี่ยชีวิตของเรารู้สึกเดียวดาย หลายครั้งเราอาจจะสับสนนะครับหลายครั้งเราอาจจะ ถูกละเลย นะครับ แต่ให้เราดูในพระธรรมของพระเจ้าว่า แม้ว่าเราอาจจะถูกมองข้าม หรือเราอาจจะถูกละเลยหรือเราอาจจะสับสน ในชีวิตก็ตาม แต่พระคำของพระเจ้า เป็นสิ่งที่เติมเต็มในชีวิตของเรา หลายครั้งเราอาจจะมองปัญหาใหญ่กว่าพระเจ้า พี่น้องครับ บริบทตอนนี้เนี่ยการที่หรือว่าในพระธรรมตอนนี้เนี่ย คือขณะที่คนอิสราเอลหรือว่าขณะที่คนของพระเจ้าหรืออิสราเอลเดินไปในระหว่างทางที่ไป นมัสการพระเจ้า อาจจะมีภูเขานะครับ แล้ว ในระหว่างการเดินทางอาจจะพบเจอกับสิ่งที่อันตรายก็เป็นได้ นะครับ แล้วเขาก็เลยมองเมื่อมองเงยหน้า นะครับมองดูภูเขาเนี่ยความช่วยเหลือมาจากที่ไหน เขาคนเขียนก็ถามจากตัว แล้วความช่วยเหลือนี้มาจากพระเจ้า หลายครั้งเราก็มองปัญหาใหญ่กว่าพระเจ้า นะครับ ปัญหาอาจจะเหมือนภูเขา นะครับที่ใหญ่มากและเราไม่สามารถที่จะยกภูเขาลูกนั้นออกไปได้ นะครับแต่เมื่อเรามอง ข้ามภูเขานั้นหรือว่าเมื่อเรามองข้ามปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า พี่น้องครับ ก็หลายครั้งที่เราไม่สามารถที่เผชิญกับปัญหาหรือว่า เราไม่สามารถ ก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นหรือว่าปัญหานะเพราะว่าเรามองปัญหา เราอาจจะมองไปที่ปัญหามากกว่า มองไปที่พระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนสายตา การมองของเราว่าแทนที่เราจะมองปัญหาแทนที่เราจะมองภูเขาเนี่ย แต่ขอให้เรามองข้ามภูเขานั้นและมองไปจะได้เห็นถึงพระเจ้า นะครับ ให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามพี่น้องครับเรารู้ว่าในยุคนี้เนี่ยเราเผชิญกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นโรคภัยไข้เจ็บ นะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ซึ่งเรามองไม่เห็นและเราไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตาให้เรารู้ว่าพระเจ้าคือเป็นผู้อารักขาชีวิตของเราและพระเจ้าปกป้องชีวิตของเรา เหมือนลูกไก่ ที่แม่ไก่ อบไว้ใช่ไหมครับภายใต้ปีกฉันใดก็ฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้า พระเจ้าจะปกคลุม ในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะมีปัญหา มากมายก็ตามหรือเราอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเมื่อเราเข้ามา พักพิงในพระเจ้าเนี่ยพระเจ้า จะช่วยเหลือเรา เพราะพระเจ้าคือ ผู้อารักขาชีวิตของเราและพระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเรา ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป แต่การที่เรามองไม่เห็นพระเจ้าเพราะว่าเรามองปัญหาเราไม่ได้วางใจในพระเจ้าเราสายตาของเราไม่ได้ เพ่งไปที่พระเจ้าแต่สายตาเราเพ่งไปที่ปัญหาและสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ หากวันนี้พี่น้องครับ เราเผชิญ หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ให้เรามองข้าม ภูเขานี้ไป ให้เรามองข้ามสถานการณ์นี้ไป และขอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า นะครับ แม้ว่าเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม แต่เมื่อเราทูลขอต่อพระเจ้า นะครับ และให้พระเจ้า ทำงานในชีวิตของเรา เราก็สามารถมองเห็นการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า และ การอวยพรของพระองค์ พี่น้องครับ วันนี้ ให้เราเรียนรู้ให้เรามีสายตา ที่มองไปที่พระเจ้านะครับ ให้สายตาของเราเนี่ยมองไปที่พระเจ้าอย่าให้สายตาของเรามองไปที่ปัญหา หรือว่า คิดไปเองหรือว่า ทำตามสิ่งที่เรา ปรารถนานะครับ แต่ขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องครับให้เรา มอบชีวิตของเราให้เรามอบปัญหา ของเราเนี่ยไว้กับพระเจ้า นะครับ แล้วพระเจ้าจะช่วยเหลือเรา พระเจ้าเป็นผู้อารักขา พระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องในชีวิตของเรา แม้รอบตัวเราจะมี ภัยอันตรายใดก็ตาม แต่เมื่อเราฝากไว้ กับพระเจ้ามอบชีวิตให้กับพระองค์พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราเอเมนไหมพี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรเราในวันนี้นะครับที่ให้เราจะมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้านะครับให้เรามั่นใจในการอารักขาของพระองค์ให้เรามั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราให้ผ่านพ้นกับ ปัญหา พระเจ้าจะนำเราออกจากสถานการณ์ที่เรา เป็นอยู่ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นผู้อารักขา ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมีปัญหา เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายพบอุปสรรค เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ให้สายตาของข้าพระองค์ทั้งหลายมองไปที่พระเจ้า ให้สายตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพ่งไปที่พระเจ้าและมอบชีวิตฝากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไปที่พระองค์ หากวันนี้มีพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย มีความหวาดกลัว หรือพบเจอปัญหาหรือสถานการณ์ใดก็ตาม ขอพระเจ้าทรงโปรด นำเขา ออกจากสิ่งเหล่านั้น เพื่อเขาจะได้เห็นการช่วยกู้ เพื่อเขาจะได้เห็นว่าพระองค์ อารักขาชีวิตของเขา ปกป้องชีวิตของเขา ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน